ได้แล้วแม่นบอประสบความสำเร็จแล้ว
ได้แล้ว ให้คอยขี่น้ำเด้อ
เดี๋ยวก็ให้กอล่อไปน้ำบ่ยาก
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงนะครับพระรามสองนะครับเราก็ได้มาเจอนะครับ โฉมใหม่นะครับ รถตัวใหม่คู่บุญของน้องดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือรถคันนี้นะครับแท้ๆ
คันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาดูกัน
คันนี้เลย
ก็เป็นรถตู้ทึบนะครับเครื่องสามร้อยแรง นะครับพอเราจะรื้อเอาตู้ออกนะครับใส่กระบะใหม่นะครับ ก็ดูยอดมากครับดูอลังการมากดู
นี่มามาดูเลขสี่
ครับ อ่าไม่ไม่ครับ อ่ารูปลักษณะหน้าหน้าตาเขา
นี่ค่ะหล่อเหมือนหมูดาวไหมคะ
เอาต่อยกล้องไปอีกนิดนึงจะได้
เห็นหมดเลย
นะครับ
หล่อเหมือนหมูดาวไหมคะ
ก็ เพราะว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าเก๋งสีนี้เอาชอบสีนี้ไหม
สวยอยู่นะสวยอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนสวยแล้วถูกสโลกแล้ว
เอาดีๆนะบอกเขานะ
เอาดีๆนะ
อ่าถูกสโลกแล้ว
เมื่อกี้บอก
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินจบเลยนะ
แม่แม่ เออแม่แม่บอก
เขาเขาสั่งเขาสีน้ำเงินเมื่อกี้อ่ะ
พ่อบอกว่า สีน้ำเงินเมื่อกี้
เจ้าสร้างสีน้ำเงินเหรอ
คือเอาสีขาวสีขาวหน้าตาเหมือนกันแล้วก็แถบนิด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 
เอองั้นก็ได้เอาทำแล้วก็
แล้วแต่
ถ้าชอบก็ทำไป
แล้วแต่เขาสั่งเขาไปแล้วเนี่ยเอาแน่ๆนะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูหมายเลขบัญชีครับ
นี่นะ สามสี่
อ่า
สามสี่นี่นะสามสี่
อ่า
อา T T นี่นะ
อ่า
เนี่ยตัว T
อ่า
H T ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งนี่ศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งสองอ่า
อ่า
โอเคค่ะ
ครบตรงเป๊ะ
หมายหมายหมายเลขเครื่องเหรอหมายเลขเครื่อง
ขอบคุณค่ะ
หมายเลขเครื่องต้องมุด
ครับ
อันนั้นยาก
อืมเดี๋ยวเข้าคนส่งกับหูดาวเอาเปิดเปิดเปิดนี่เบิ้งเปิดประตูรถแน่ค่ะ
อ่าโอเค อ่ะภายในภายในเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูด้วย
อ่าเอฟ
นะครับระบบภายในนะครับ
ซีดูเอาค่ะพา เอฟ ซีขึ้นไปเบิ้งว่ะ
อ่ะ
เออ อ่าพา เอฟ ซี ขึ้นไปดูค่ะ ยังไงก็เป็นรถเราแล้วมัดจำแล้วเรียบร้อย
อ่า นะครับนี่ครับ ภายในนะครับภายใน
ไปตานอนดีแท้ข้างหลังอ่ะ
เราก็มี กล้องนะครับติดด้านหลังนะครับดู นะครับ ก็แต่ป้ายทะเบียนเก่าก็มีครับป้ายทะเบียนเก่า ครับระบบภายในนะครับ ก็ ดูดีครับดูดีนะ เอฟ ซี นะครับสามารถบรรทุก เอฟ ซี นั่งข้างหลังนอนข้างหลังได้ นะครับ เกียร์ก็โอ้โห นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่าง นะครับ นะครับ อ่าระบบช่วงล่างก้อนนี้นะครับ ก็ล้านล้านกว่าๆนะครับล้านแปดนะครับเครื่องสามร้อยแตกนะครับ ครับ รถคู่บุญของน้องดาวนะครับรถคู่บุญของน้องดาว นะครับ ก็จะรื้อนะครับถังไอ้ตู้ทึบออกนะครับเราก็จะ อ่าใส่กระบะคอกเหล็กนะครับ เดี๋ยวดูชมหน้าให้เต็มที่กันนะครับพระเอกพระเอกนะครับรถคู่บุญของน้องดาว สามร้อยนะครับเครื่องสามร้อย เอฟ วี เอ็ม นะครับสามร้อยนะครับ ดูใหญ่อลังการดีไหมครับ เอฟ ซี นะครับ ดูชัดกันครับอยู่ใกล้ๆกัน นะครับ ล้านกว่าๆนะครับล้านแปดนะครับ ก็จะวางดาวนะครับไว้ห้าแสนนะครับ ก็อีกไม่กี่วัน นะครับเราก็จะได้สมาชิกใหม่นะครับรถคู่บุญ ของน้องดาวนะครับ ด้านข้างกัน นะเดี๋ยวเราไปดูข้อกันนะครับว่าจะใส่ข้อแบบไหนกัน อ่าตอนนี้ผมก็จะพาไป ดูกระบะนะครับว่ารูปลักษณะแบบไหนนะครับ มัน มันมันมันติดมันติดอีกคันหนึ่งนะ
เพลง
อันนั้นมันปีพศมัน อ่าหกศูนย์
อืม
คันนั้นหกศูนย์แต่ว่า
คันนี้มันหกสี่
คันรถของน้องดาวดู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  นี่คันนี้อ่ะ มันหกสี่นะครับรถมันใช้สี่ปีเข็มไม้
ประตูคือบ่ปิด
เข็มไม้แสนกว่า อ่าเดี๋ยวผมพาไปดู
เข็มไหมแค่แสนกว่า
อ่าอันนี้ เข็มไม้มันเยอะแล้วก็ปีมันหกศูนย์รถเขาใช้ นานพอสมควรเนาะ เนี่ยกระบะ
โอ้เสียขาดค่ะเสียขาดมาซื้อรถ
ด้านข้าง มันเป็นแบบนี้
เปิดได้เปิดได้ ทีแรกเราจะเอาคันนี้นะคะแต่การการใช้งานมัน มันใช้นานกว่าคันนั้นนะคะ มันปีหกศูนย์นะคะแต่ว่าคันที่เราเลือกมันปีหกสี่จ้า นี่มันเปิดได้แบบนี้ด้วยนะคะนี่เวลาเราใส่ของมันก็จะสบาย
ตัวนี้เปิดได้นะ ตัวนี้เปิดได้
ไป นี่ค่ะ รถคู่บุญน้องดาวเราเจอแล้วนะคะขอน้องดาวเมื่อคืน ว่าถ้ามาร้านนี้ขอให้โดนขอให้ปังนะคะขอให้ได้ได้จริงๆ เอฟ ซี โดนใจเลยนะคะ
ตัวนี้ตัวนี้ก็เครื่องสามร้อยสี่
เครื่องสามร้อยเหมือนกันแต่ว่าการใช้งานมันอายุมากกว่า
ทำไม ปีพศมัน
ปีพศมันมากกว่า
ครับผม
เข็มไมล์ที่การใช้งานมันก็เยอะกว่านะเราก็เลยเปลี่ยนเอาคันนั้นนะคะ เอฟ ซี แล้วสีถึกโฉลกด้วยมากค่ะ ไป
แล้วถ่ายรูปมาถ่ายรูปหน่อย เอาพด ถ่ายรูปหน่อย
มาถ่ายรูปในแล้ว สีนี้แหละโดนแล้วสีนี้โดนใจแล้ว
โอ้ดูฟังเสียงนิ่มมากเลย
ฟังเสียงนิ่มมากเลย ได้แล้วแมันบอประสบความสำเร็จแล้ว เดี๋ยวก็ให้ก้อล่อไปน้ำบ่ยาก
เดี๋ยวพี่ก็จะทำรถก่อน
ไป คือว่าจังสั้นคะ
เดี๋ยวทำให้สวย
ค่ะขอบคุณค่ะ พ่อเยพ่อเยพดสิได้ก้อรอบไปกับรอบนี่ล่ะ <laughs>
ๆเดี๋ยวใส่สีในร่องให้เลยค่ะ
ค่ะสีร่องแบบนี้ใช่ไหมคะเออสวยอยู่นะ
ใส่ในร่องให้เลยค่ะ เอาสีเดียวกับรถ
อู่นี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่พระรามสอง อู่ชื่ออะไรคะเผื่อมีเอฟซีหรือว่ามี
รถบรรทุก
ชาวช้างสนใจ เยอะๆเหรอ
ชื่อร้านรถบรรทุกดีๆค่ะ
บรรทุกดี
อ่ะรถบรรทุกดี
รถบรรทุกดีๆนะคะชื่อร้านถ้าชาวช้างเราอยากมาดูก็สามารถมาได้เลยรถเยอะค่ะ
ๆรถเยอะ
รถเยอะมาก
รถเยอะเจ้าของใจดี
เจ้าของใจดีเลี้ยงข้าวด้วย
กินข้าวกินข้าวหมดไปสองจาน
อ่าตะเลินกับพ่อพดคนละสองจานเลยกับข้าวอร่อย รถเยอะเยอะแต่ไม่มีตังค์จะซื้อพ่อพดบอก
ไม่เป็นไรให้ดาว
ได้จัดจัดไฟแนนซ์ได้
จัดไปนั้นได้
นี่นะ